Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาอยู่กับคอมพิวเตอร์ในห้องคอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับ คอมพิวเตอร์วันนี้ว่างๆครับคาบว่างก็เลยจะมาเช็คคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเฉพาะเครื่องนี้นะครับมีอาการนะครับ อาการก็คือว่าเปิด เปิดแล้วดับครับ เปิดแล้วดับอ่าลองดูครับ กดสวิตช์ครับ อ๋อเสียบไฟก่อน เอา เสียบไฟก่อนนะครับ อ่านี่ครับ ตรงนี้ นะครับ นี่คืออาการครับ เอาลองเปิดอีกทีครับ เปิดแล้วดับ เนื่องจากว่า ไม่ได้ใช้นานครับ เอาไว้นาน ก็ ไม่ได้ใช้เป็นปีแล้วครับ อาการก็คือว่า สันนิษฐานว่า power supply ถ้าติดแล้ว power supply ไม่น่าจะมีปัญหา แรม ถอดแรมออกนะครับ ลองถอดแรมออกดูดิครับ อ่า เอาไป ขัดด้วยยางลบ แล้วก็เปิดใหม่ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะติดนานไหม ขออย่างเดียวให้มันติดยาว ถ้าติดยาวได้ โอเคครับ เราจะทำอย่างอื่นได้ Windows มีปัญหา อ่า เปิดไม่ติดจอก็สามารถ รู้ปัญหาได้นะครับ แต่ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ ติดแล้วดับ ติดแล้วดับเลย มันทำอะไรไม่ได้นะครับ เอามาดูกันครับวิธีการนะครับ อ่า โดยจะให้นักเรียนนะครับถ่ายให้ อ่ะ ถือ ถือไว้ ถือนิ่งๆไว้ตรงนี้นะ อ่า ซูมมาตรงนี้นะ มันไม่ต้อง ไม่ต้องซูมมาก ไม่ต้องซูม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวถอดไฟออกก่อนนะครับ ถอดไฟออก อ่า โอเคครับ ทีนี้ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ต้องซูม ยกมาใกล้ๆเลย ไม่ต้องซูม อืม นี่ครับ อ่า นี่ ซี พี ยู นะครับ จะเช็คดูว่า เนี่ย ถอด ซี พี ยู ออกก่อน อาการมันนานแล้วนะครับ ก็น่าจะ อ่า อาจจะซิลิโคนมันแห้งนะครับ อ่ะ เช็คดูครับ โอ้ มันแห้งเลยนะครับ แห้งเลย อ่ะ ดูตรงนี้ ยกขึ้นมา อ่า ถอยนี่ เนี่ย แห้งเลยนะครับ อาจจะร้อนนะครับ ก็ ก็ อ่ะ สักครู่นี้ ถ่ายไว้ตรงนี้ อ่า ก็จะใส่ ลองใส่ ซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนก็ หลอดละ อ่า ซื้อมาเก็บไว้นะครับ หลอดละห้าสิบบาทครับ แค่นี้ครับ ห้าสิบบาท อ่า ห้าสิบบาท มันจะแก้ปัญหาได้ไหม ลองดูครับ เราต้องเสี่ยงดูว่ามันจะใช้ได้ไหม วิธีการใส่นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เอ็ม ดี เอ แปด นะครับ เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ซีรีส์นะครับ ก็สเปคสูงพอสมควรนะครับ เวลาใส่ซิลิโคนนะครับ ก็ใส่ตรงกลางก่อนนะครับ ใส่หมดเลยครับ หมดแล้วครับ มีแค่นี้เองครับ ห้าสิบบาทได้แค่นี้ครับ ซิลิโคนเนี่ยแพงเหลือเกินนะครับ อ่า เราเลือกใส่ตรงกลางก็เพราะว่าเวลาเราดันลงไปนะครับ มันก็จะกระจายออกเองนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ประกอบเข้าไปเลยครับ อ่า ประกอบให้มันเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ วางเลย ปึ๊บ ก็ระมัดระวังนะครับ ก็ใส่ที่ล็อกนะครับ ใส่ที่ล็อก แล้วก็ที่ล็อกตรงนี้นะครับ อ๋อ ใส่ยากพอสมควรถอดสายไฟออกก่อน เอาละ อ่า ได้แล้วครับ ล็อกเลยครับ มองเห็นไหม ล็อก โอ้ย หลุด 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 เอาไหม เอาไหม อ่า ต้องใส่ที่ล็อกตัวนี้ให้ได้ครับ ใหม่ครับ มัดระวังนิดนึง ดึงมา อ่า โอเคครับ ให้ล็อกตรงนี้ ให้มันใส่ได้นะครับ ล็อกตรงนี้ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี มัน มันถอดง่าย ถอดง่ายแต่ก็ใส่ยาก ให้มันโดนล็อกมันได้แล้วครับ อันนี้ล็อกเลยครับ ล็อกให้แน่นเลยครับ เสียบไฟ เสียบไฟนะครับ โอเคครับ แล้วมาลองต่อไฟกันดู อ่ะ ไงครับไหม ต่อไฟเข้าไป ระวังนะครับ ไฟดูด อ่า ติดเลยครับ ติดเลย ดูก่อนว่ามันจะติดยาวไหม ยังดับอีก เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง อ๋อ แรม แรม เอาแรมมา แรมนู่น แรม แรม เออ ใส่แรมก่อน ใส่ช่องไหนก็ได้ ใส่ไปเลยครับ อ่ะ เปิดไหม กดเปิดสิ ค้างไว้หน่อย อ่ะ เอาใหม่ อ่ะ มาใหม่ไหมสวิตช์มันเสียมั้ง
กล่อง
เอาใหม่ อ่า โอเค
มียาวไหม
ยังดับอีกนะครับ แสดงว่ามันยังดับ <laughs> โอเคครับ อาการนี้ เอ่อ อาการหนักพอสมควรนะครับ เราก็จะดู วิธีอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน คราวนี้นะครับ หลังจากเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้ ซี พี ยู นะครับ เราก็จะลองเปิดอีกทีนะครับ
ก็เปิดเองสิ
โอเคครับว่าติดยาวขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ แต่ว่าจอไม่ขึ้นครับ จอยังดำอยู่
โอ้เข้ามาดูเด็กเลย
อ่า อ่า จอยังดำอยู่
ก็เบอร์ขึ้นอ่ะ
เอาลองเปิดดูสิ แสดงว่าในคีย์บอร์ดก็ไฟไม่ขึ้นนะครับ อ่า ยังนั่นอยู่ อ๋อ เดี๋ยวต้องเอาจอใหม่มาต่อเนาะ ลองดูก่อน เปิดเลย อ่า ลองดูครับ ทีนี้เราเราเปลี่ยนจอด้วย จอเมื่อกี้มันเสียมากนะครับ อ่า เปิดไหมครับ สำคัญเลยนะครับ
เปิดแล้วมาคือ
เอาเปิดไหม
ปาติดยาวเลย
เปิดติดยาวไหม ถ้ายาวนี่ โอเคครับ มาดูนี่ มาดูครับ โอเคครับ เมื่อกี้เนี่ย เปิดไม่ติดเลยนะครับ มันขึ้นแล้วนะครับ สามารถที่จะ อ่า ทำอะไรได้นะครับ ตอนนี้ให้ไป setup ก่อน ตอนนี้ให้กด เอฟ หนึ่ง ก่อน กด เอฟ หนึ่ง ไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ
นัก
แสดงว่า เราซื้อมา ห้าสิบ บาทได้ผล นี่ ห้าสิบบาทได้ผลครับ จอติดนะครับ
ไอ้ผู้บอกว่าผมมากินที่เก็บเออเลยเลยเก็บกันเลย หรือติดต่อคนนั้นหรือติดต่อ
โอเคครับ นี่ครับ
กี่ลูก
นี่ไงครับ แก้ปัญหานะครับ หลังจากที่มันเปิดแล้วดับ เปิดแล้วดับนะครับ แรมก็ไม่มีปัญหา Power Supply ก็ไม่มีปัญหา มีปัญหาตรงที่ ซี พี ยู นะครับ ไม่มีซิลิโคน มันร้อน แล้วมันมีอีกเครื่องหนึ่งครับ เครื่องที่นอนอยู่ตรงนั้น เราจะแก้ไขตรงนั้นด้วยนะครับ ก็น่าจะโอเคครับ นี่ เดี๋ยวเราเปิดฝาเราจะใส่ ซี พี ยู เหมือนกันนะครับ เนาะ โอเคครับ ตัวนี้ น่าจะได้ครับ ไฟคีย์บอร์ดติด ถ้าไฟนี้ติด โอเค ไม่มีปัญหา รอเครื่องบูตนิดนึงครับ
คุณบอกคะ
สำหรับเครื่องนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เราไปต่อเครื่องนั้น
ติวติว
นี่ไงครับ มาแล้วครับ ก็น่าจะใช้งานได้ตามปกตินะครับ
หนึ่ง สองสาม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขครับ วันนี้มาอยู่กับคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้อาการเครื่องนี้นะครับ ก็คือใช้นานไป สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ มันก็จะ restart เอง เครื่องดับเอง วันนี้เราก็จะมาซ่อมกันนะครับ นี่คลายล็อกนิดนึงนะครับ มาดูกันนะครับ อาการนะครับ ฝุ่นก็จะเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้ผมจะแก้ปัญหาโดยการใช้ซิลิโคนนะครับ มาใส่ในซี
เหมือนเดิม
พี ยู นะครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม คือแกอะไรทุกคน
อุปกรณ์มันใช้งานได้ตามปกตินะครับ ทีนี้นะครับต้องถอดไฟก่อนนะครับ
ครูคะ
เพื่อความปลอดภัย
ครูคะแกไอ้บอกคุณหน่อย
นะครับ อ ถอดสายไฟออกก่อนนะครับ ก็ ให้เห็นนี้นะครับ ยกขึ้นอีกก็ได้ ยกขึ้นอีกก็ได้ ยกโทรศัพท์ขึ้นอ่า อ่าทีนี้ ตัวนี้ ซี พี ยู ตัวนี้น่าจะถอดยากหน่อย ต้องมีไขควงตัวนี้ สี่ตัวนะครับ ไข ไขน็อตออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะใส่ อ่าซิลิโคนใหม่ หวังว่าเครื่องนี้ก็น่าจะใช้งานดีเหมือนเดิมนะครับ เครื่องไม่ร้อน ไม่ให้มันร้อนไม่ให้ตัดนะครับ ไม่ให้รีสตาร์ทเองนะครับ คือใช้งานมานานครับนี่ครับดูครับสภาพ
โอ้ครูครับ
ดูสภาพของ เครื่องนะครับแป้ผ้ามาหน่อย ผ้าผ้ามา นี่ครับสภาพมันต้องเป่าดีๆนะครับ แต่ตัวนี้เครื่องเป่าไม่มีครับ ผมก็เลยจะใช้ผ้า เช็ดเช็ดออก แล้วก็เช็ดตัวนี้ออกไปเลยครับ มันแห้งเลยครับ ซิลิโคนแห้ง นี่เช็ดออก ถ้าอยากให้ดี นะครับ ก็ต้องเป่าพัดลมเป่า พัดลมเป่าดีๆนะครับ อ่าเนี่ยซิงค์นะครับ ตัวนี้ อ่า ซิงค์นะครับ ตรงนี้ครับ โอเคอ่ามาดูใน ซี พี ยู บ้าง ซี พี ยู อ่าเข้ามาลึกๆเห็นไหมครับ โอเคครับ ตรงนี้เห็นแล้ว ผมจะเช็ดออกครับ เช็ดใหม่ เช็ดใหม่ก็พอแล้วนะครับนี่วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น เครื่องนี้นะครับ เป็น Intel นะ Intel อะไรเนี่ย Core ทู Duo Core ทู นะครับ เป็น Win ซี พี ยู รุ่นเก่าอยู่ ทีนี้อ่ะและเราก็จะมาใส่ ไอ้พระเอกตัวนี้นะครับ พระเอกก็คือ
ซิลิโคน
ซิลิโคน ราคา ห้าสิบ บาทครับ หาซื้อได้ตามร้านแอดไว้นะ ทั่วทุกประเทศไทยนะครับ มีร้านแอดไว้ ก็ไปหาซื้อได้เลยเอามาใส่ครับ วิธีใส่ซิลิโคนครับ ให้ใส่
นี้
มันโอ้ย มันมีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะ มีแค่นี้เองครับ หลอดหนึ่ง ใส่ไปเลยเครื่องหนึ่ง ตัวนี้ใส่ไปใส่ผิดนิดนึงช่างมันเถอะอ่ะแค่นี้แหละ ใส่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาซิงค์ heat sink ใส่ ใส่ก็ดูทิศทางนะครับ ทิศทางของให้มันอยู่ใกล้ปลั๊ก อ่าเสียบนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับตรงกลางครับ ดันเข้าไปเลยครับ อยู่ตรงกลางให้ตรงน็อต
ฮะ ตรงนี้ไฟช็อตหมดเลย ฮะ
ถอยไปอีกก็ได้ถอย
ตรงนี้ไฟช็อตหมดเลยซิลิโคน
อ่าถอยไป ไขควงมาไขควงมา อ่าใส่ไปแล้วก็ขันน็อตเลยครับ
รถเข้า
ขันให้มันตรงรูหนึ่งก่อน เห็นนะ นี่คือการซ่อมบำรุง คอมพิวเตอร์นะครับ ไหนล่ะ ไปยัง ต้องซ่อมเอาครับไม่มีเงินซื้อใหม่ครับโรงเรียนไม่มีงบประมาณซื้อใหม่ ก็ต้องซ่อมแซม บำรุงรักษาอันไหนพอใช้ได้ก็ซ่อมเอาครับ ครับ
ต้องใส่ใส่ใส่
ก็เสียบปลั๊กเข้าไปเลยครับเห็นไหมครับปลั๊ก โอเคปลั๊กอยู่ตรงนี้ เสียบให้ถูกครับมันมีขั้วของมันอยู่แล้วก็ ใส่สาย เลี้ยง ไฟเลี้ยง Mainboard นะครับ ปึ๊บ อ่าโดยให้นักเรียนเป็นคนเปิดดู
เปิด แต่ผมก็เปิดเลยเหรอครู
อ๋อไฟยังไม่เสียบเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องนู่นไม่นู่นเลยเออเปิดเลยครับเปิดเลย
ใช่ครูคือเปิด
ลอง ผมเปิดก็อยู่ตรงนี้ไงนี่ โอเคครับ อยู่ตรงนั้นแหละอืมอยู่จอ จอครับวันนี้มือกล้องมือใหม่ครับของ มือกล้องนักเรียนชั้นป .สี่ เครื่องนี้มันติดแล้วดับ restart เองนะครับ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการ
ครับ
ใส่ซิลิโคนง่ายๆครับ ก็มีแค่นี้ครับ โอเคกด เอฟ สอง ครับ เอฟ สอง อ่ากด เอฟ สอง ดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ เหลือแป๊บนึง
กด เอฟ สอง นะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเครื่อง restart ใหม่ครับ โอเค ปึ๊บ ถอยหลังมาอีกนิดนึงอ่านี่คือ นะครับฝึกมือกล้องใหม่นะครับมือกล้องคือเด็กชาย
อืม
ชัยพัฒน์ พงโสพล เออพงโสพลนะครับเอาละนี่นะครับ เครื่องนี้ใช้ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งมัน restart นะครับ ก็หวังว่าจะ น่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยล่ะนะครับ เครื่องนั้นอ่า อ่าแพนไป เครื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ซ่อมโดยการใช้ เนี่ยเบื้องต้นนะครับติดติดดับดับ ไม่เป็นไรมาตามมาตามมาดูเครื่องนี้ครับ อ้าว เมาส์ใช้ไม่ได้ใช่ไหมตัวนี้เอาไม่เป็นไรมานี่มานี่ เรายืมเมาส์มาเครื่องนี้เห็นไหมครับ เครื่องนี้โอเคครับสองศูนย์ศูนย์สี่ อ่ะ ซ่อมสองเครื่องครับวันนี้ช่วงว่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปติดตั้ง driver ก่อน ตอนนี้ driver LAN เราไม่มีนะครับ เดี๋ยวเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ มันจะมีโปรแกรมค้นหา driver อยู่นะครับเดี๋ยวลง driver ใหม่ โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะครับกล้องมันเอียงลูก เออเป็นการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์โดยการใช้กาวซิลิโคนแค่นี้ครับในการบำรุงรักษาอาการมันก็คือ ดับ ติดดับติดดับติดดับ แก้ปัญหาแล้วก็ไม่ดับแล้ว ไม่รีสตาร์ทแล้วใช้งานได้ตามปกติแล้วครับโอเคก็ขอบคุณนะครับที่ตากล้องด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับกดหยุดเลย
สวัสดีครับ